พร้อมรบทุกมิติค่ะ ผบคิมเช็คบินรบ F ห้า อัปเกรดใหม่ เตือนฝูงบินรับโจมตีโดรนอาวุธไกลเขมรได้ทันทีค่ะ ผบทอตรวจความพร้อมรบค่ะ เครื่องบิน F ห้า กองบิน ยี่สิบเอ็ด เตือนกองบินพร้อมรับการถูกโจมตีด้วยโดรนขนาดเล็ก อาวุธยิงระยะไกล ชี้ถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้าม ใครทำผมเจ็บที่สุด ผมก็จะทำคนนั้นก่อน พร้อมขออย่าชะล่าใจค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ พลอากาศเอกเสกสรรคันธาค่ะ ผู้บัญชาการทหารอากาศ เดินทางไปที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนอีสานใต้ เพื่อดูการซ่อม และดูความพร้อมของเครื่องบิน F ห้า ที เอช ที่มีการอัปเกรดใหม่เป็นครั้งที่ สาม ให้ทันสมัยค่ะ โดยเป็น สาม หน้าจอ และเปลี่ยนระบบและอุปกรณ์ภายในใหม่ค่ะ ทำให้เครื่องบินที่มีอายุกว่า สี่สิบ ปี สามารถปฏิบัติภารกิจได้อีกระยะหนึ่งค่ะ ผบทอได้กล่าวขอบคุณนักบิน และเจ้าหน้าที่ที่เสียสละประจำการ และพร้อมรับสถานการณ์ชายแดนค่ะ รวมถึงการป้องกันฐานที่ตั้งสำหรับเครื่องบิน F ห้า ค่ะ กองทัพอากาศมีแผนปลดประจำการในอีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้า และอาจจะไม่จัดหาเครื่องบินรบเข้าประจำการทดแทนค่ะ แต่จะจัดหาโดรนติดอาวุธมาประจำการแทน ขณะเดียวกันทางด้านพลอากาศเอกเสกสรรค่ะ ตรวจเยี่ยมกองบินสามวัฒนานครที่สระแก้วค่ะ โดยระบุว่าที่นี่ถือเป็นหน่วยแนวหน้าของกองทัพอากาศที่อยู่ใกล้พื้นที่ที่เราเคยปฏิบัติการในห้วงเวลาที่ผ่านมาค่ะแม้ว่าการปฏิบัติของกองทัพอากาศที่ผ่านมาจะได้รับคำชมจากทั้งประชาชนและเพื่อนทหารกองทัพภาคหนึ่งและกองทัพภาคสอง แต่ไม่ควรเป็นสาเหตุให้พวกเราชะล่าใจ พวกเราเป็นทหารถูกสอนถูกฝึกอบรมให้คิดในแง่ร้ายเสมอ เพราะสิ่งที่เราคิดมันหมายถึงอธิปไตยของประเทศ เราไม่สามารถประมาทได้เลย การใช้กำลังครั้งต่อไปจะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา เราจะถูกโจมตีด้วยโดรนขนาดเล็ก และจะถูกอาวุธระยะไกลยิงเข้าใส่ ถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้าม ใครทำผมเจ็บที่สุด ผมก็จะทำคนนั้นก่อน นั่นก็คือพวกเรา เพราะฉะนั้นที่ผมมาในวันนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นจะไม่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้น พวกเราต้องพร้อม ผมมารับฟังพวกเรามาประมาณสถานการณ์ พร้อมพวกเราแล้วก็จะอยู่เคียงข้างพวกเรา เหตุการณ์วันนั้นในยามที่เราคิดว่ามันจะร้ายแรงที่สุดที่จะเกิดขึ้น ขอบคุณที่ผ่านมาที่ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็ง เป็นกำลังสำคัญที่แนวหน้า และมีบทบาทสำคัญมากในภารกิจที่ผ่านมา ปราศจากพวกเราก็เหมือนไม่มีหูไม่มีตา เราเป็นที่พึ่งของเพื่อนพี่น้องทหารทั้งสองกองกำลัง และได้รับคำชื่นชมเป็นการส่วนตัวจากพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก จากนี้ไปการรวบรวมไม่ว่าจะสองเหล่าหรือสามเหล่า จะต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผมสัญญากับพวกเราว่าผมจะทำอย่างดีที่สุด ให้การรวบรวมหรือการปฏิบัติการร่วมของพี่น้องทหารทั้งสามเหล่าทัพ เป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และขอให้ทุกคนปลอดภัย ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมเกียรติ สมศักดิ์ศรีมีประสิทธิภาพ มีสุขภาพแข็งแรงขอบพระคุณ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ก็หน่วยกำลังรบของกองบินสามทุกท่าน ผมตั้งใจที่มาตรวจเยี่ยมที่นี่เป็นแห่งแรก เพราะที่นี่ คือหน่วยแนวหน้าของกองทัพอากาศ ที่อยู่ใกล้บริเวณพื้นที่ที่เรามีการปฏิบัติภารกิจในช่วงที่ผ่านมานะครับ การปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้ว่า กองทัพอากาศจะได้รับคำชื่นชม จากประชาชน และเพื่อนทหาร ทั้งกองทัพภาคที่สองและกองทัพภาคที่หนึ่ง แต่ไม่ควรเป็นเหตุให้พวกเราชะล่าใจ นะครับ พวกเรา เป็นทหาร ถูกสอน ถูกอบรม ถูกฝึก ให้คิดในแง่ร้ายเสมอ เพราะสิ่งที่เราคิด มันหมายถึงอธิปไตยของประเทศ เราไม่สามารถจะประมาทได้เลย การใช้กำลังครั้งต่อไป จะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา เราจะถูกโจมตีด้วยโดรนขนาดเล็ก เราจะถูกใช้อาวุธระยะไกลยิงเข้าใส่ ถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้าม ใครทำให้ผมเจ็บที่สุด ผมก็จะทำคนนั้นก่อนก่อนนะครับ นั่นก็คือพวกเรา เพราะฉะนั้นผมมาวันนี้เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นจะไม่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดขึ้นพวกเราก็จะต้องพร้อม ผมมารับฟังพวกเรา มาประมาณสถานการณ์พร้อมพวกเรา แล้วก็จะอยู่เคียงข้างพวกเรานะครับ ในยามที่ เหตุการณ์วันนั้นที่เรา คิดแล้วว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดจะเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับพวกเราในวันนี้ เพราะฉะนั้น ผมอยาก ขอขอบคุณพวกเรานะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่เราได้ปฏิบัติภารกิจกันอย่างเข้มแข็ง นะครับ เป็น กำลังสำคัญที่อยู่แนวหน้า แล้วก็มีบทบาทสำคัญมากนะครับ ในภารกิจที่ผ่านมา ปราศจากพวกเราก็เหมือนไม่มีหูมีตานะครับ เรา เป็นที่พึ่งของเพื่อนพี่น้องทหาร ทั้งสองกองกำลังนะครับ แล้วก็ได้รับความชื่นชมเป็นการส่วนตัวจากท่านผู้บัญชาการทหารบก ต่อจากนี้ไปการรบร่วมระหว่างสองเหล่าหรือสามเหล่าก็ตาม จะต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมสัญญากับทุกท่านนะครับ ผมจะทำอย่างดีที่สุด ครับให้การรบร่วมการปฏิบัติการร่วมทั้งปวง ของพี่น้องทหารสามเหล่าทัพเนี่ยเป็นไปด้วยความ ด้วยความมีประสิทธิภาพยิ่ง